Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday.
สวัสดีค่ะ ครูแหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะอยากได้ผมสีแดงอีกแล้วค่ะ ก็เลยใช้น้ำฝางนะคะนำฝางมาต้มเลยค่ะ ให้น้ำเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ วันนี้เราใช้เฮนน่าจากรินนาสมุนไพรนะคะ ซองนี้รู้สึกว่าจะ ห้าสิบ กรัมนะคะ แหม่มก็เลยใช้หมดเลยเนาะ เพราะว่าเป็นซองเดี๋ยว เอ่อ ถ้าโดนอากาศเดี๋ยวเขาจะเสียนะคะ ใส่น้ำฝางลงไปนะคะ ค่อยๆคนนะคะ คนให้เขาเป็นเนื้อครีม จริงๆในส่วนของเฮนน่าเขาจะออกแดงส้มอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแหม่มอยากได้แดงมากๆก็เลยใช้น้ำฝางนะคะ พอใช้น้ำฝางแล้วก็รู้สึกว่าสีแดงเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่มีโคนผมขาวเยอะๆนะคะ โคนผมจะด่างนะคะ ต้องใช้ครามมาทับที่โคนผมอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื้อครีมเขาเราต้องคนให้เป็นเนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะ ค่อยๆคนนะคะ คนคนคนแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเป็นเนื้อครีมนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อละเอียดไม่เป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นแหม่มก็ปิดฝาแล้วก็พักไว้ค่ะ แหม่มพักไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เหลือส่วนของน้ำฝางแดงๆไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาแปะที่ผมให้มีสีแดงมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เนื้อครีมได้แล้วนะคะ เรามาย้อมผมกันดีกว่า ก็ค่อยๆป้ายลงไปนะคะ ทีละช่อ ทีละช่อ ทำเองไม่ยากค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ให้ที่ร้านทำให้นะคะ เมื่อทั่วแล้วนะคะ แหม่มก็ใช้ฝางนะคะ น้ำฝางแดงๆนะคะ มาป้ายอีกรอบนึงเพื่อให้เขาเกิดประกายสีแดงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกใช้ฝางนะคะ แหม่มแนะนำก็ให้ใช้อุทัยทิพย์นะคะ แล้วก็ถ้าใช้อุทัยทิพย์นะคะ เขาก็หอมมากด้วยคลิปที่แล้วนะคะ กลับไปดูค่ะ ใช้อุทัยทิพย์นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแหม่มจะมาทำให้ดูว่าเราจะลองใช้อะไรได้อีก อันนี้แหม่มย้อมซ้ำภายในหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะ ทิ้งไว้สองชั่วโมงนะคะ เราก็ไปทำกิจกรรมของเราเข้าสวนปลูกต้นไม้ทำงานบ้านนะคะ ดูทำงานอะไรต่างๆเสร็จแล้ว สองชั่วโมงก็ไปสระล้างด้วยแชมพูครีมนวดปกติได้เลยนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ปกติมันจะเป่าพัดลม ช่วงนี้อากาศหนาวใช้ไดร์เป่าเลยค่ะ เป่าให้แห้งสนิทนะคะ นี่คือวันนี้ภาคบ่ายนะคะ คือเมื่อคืนอาบน้ำสระผมเสร็จแล้วเป่าผมเสร็จแล้วก็นอนไปเลย นี่คือนอนทับด้วยนะคะ ผมก็เงาสวยดี เราย้อมผมด้วยสมุนไพรยิ่งย้อมยิ่งเงายิ่งสวยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ สนใจสมุนไพรรินนาสมุนไพรเฮนน่าต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์แรก อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง KruMam Studio นะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพรไทยและธรรมชาติบำบัด สวัสดีค่ะ